สวัสดีค่ะ เจ๊ทิพย์มาแล้วค่ะ ฝากกดติดตามบ้านเจ๊ทิพย์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปทำข้าวผัดปลาแซลมอนกันค่ะ วันนี้ที่บ้านเราทานข้าวผัดปลาแซลมอนนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะนำปลาแซลมอนมาทอดค่ะ ทอดก่อนค่ะ ปลาแซลมอนทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ คือเราอ่ะจะแบบว่า อยากให้ปลามันสุกนิดหน่อยอะค่ะ นี่เราก็ทอดเฉยๆเลยนะคะ ไม่ได้ชุบแป้งอะไรเลยจ้าวันนี้ อ่ะตอนนี้ปลาได้ที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสข้าวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจากนำข้าวสวยมานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปนะคะ พอใส่น้ำมันหอยลงไปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยซอสฝาเหลืองค่ะ หรือซอสถั่วเหลืองของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ก็ขยำข้าวให้ทั่วเลยนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วข้าวเลยค่ะ ไอ้ข้าวที่เป็นก้อนๆ เดี๋ยวเราก็จะบี้ลงนะคะ บี้ให้เป็นเม็ดๆค่ะ ต่อมาก็มาตั้งกระทะค่ะ นำกระเทียมใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ กระเทียมเราก็จะทุบเป็นหัวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองขึ้นมาเลยนะคะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็นำข้าวผัดใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวที่เราปรุงรสไว้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะเสร็จแล้วก็ผัดข้าวเลยค่ะ ผัดข้าวให้ร้อนเลยค่ะ ผัดข้าวกับกระเทียมเนี่ยนะคะ ระหว่างผัดไปก็ถ้าเห็นตรงไหนเป็นก้อนแล้วก็บี้ข้าวไปด้วยค่ะ ขยี้ข้าวให้แบบเป็นเม็ดๆนะคะ ต่อมาก็จะมาใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทก็จะเพิ่มสีสันด้วยแล้วก็จะทำให้อร่อยด้วยนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ ใส่แครอทก่อนนะคะ เพราะแครอทจะสุกยากกว่าผักอื่นนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ผัดไปเลยค่ะ ผัดทั่วๆเลยค่ะ จนแครอทสุกอะค่ะ พอผัดได้ที่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่มะเขือค่ะ พอใส่มะเขือเสร็จก็ผัดต่อเลยจ้า ที่ต้องเว้นช่วงระหว่างแครอทกับมะเขือ เพราะว่าแครอทจะสุกยากกว่ามะเขือนะคะ ระหว่างนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอมะเขือเทศเราเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปจ้า นี่เราจะใส่ไข่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้ะ วันนี้ใช้ไข่สองใบนะคะ พอตอกไข่ใส่เสร็จแล้วเราก็จะขยี้ขยี้ไข่ก่อนจ้ะ อ่า ให้ไข่สุกจากด้านนอกนี่ก่อนนะจ๊ะ ขยี้ขยี้ไข่เสร็จแล้ว เราก็จะผัดกับข้าวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดคนกันไปเข้าให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะคะ พอผัดได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ให้มันแบบว่ามีสีสันหน่อยค่ะ เพิ่มความน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดข้าวคลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว ผักก็สุกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยจ้ะ ใส่ปลาแซลมอนที่เราทอดแล้วลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ เดี๋ยวปลาเละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะผัดอีกรอบนึงค่ะ ค่อยๆยกตักยกตักนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องผัดแรงค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆค่ะ ข้าวผัดปลาแซลมอนบ้านเจทีนะคะ เราก็ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ตักใส่จานพร้อมรับประทานเลยจ้า ตกแต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะคะ วางแตงกวาลงไปค่ะ เพิ่มความอร่อยในการรับประทานนะคะ โปะด้วยไข่ดาวอีกนิดนึง แล้วก็ต้นหอมอีกหน่อยค่ะ แล้วก็ก่อนรับประทานอย่าลืมบีบมะนาวนะคะ จะได้อร่อยเข้มข้นค่ะ รสชาติก็จะกลมกล่อมด้วยนะจ๊ะ การบีบมะนาวลงไปในข้าวผัดนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอตัวไปรับประทานข้าวผัดปลาแซลมอนก่อนนะจ๊ะ